สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะวันนี้เวลา 18:29 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง เมื่อเสด็จถึงทรงจุดธูปเทียนถวายนมัสการพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแล้วเสด็จออกหน้าพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนบูชาสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยแล้วเสด็จพระราชดำเนินประทักษิณพระอุโบสถพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์และข้าทูลละอองพระบาทฝ่ายหน้าฝ่ายใน3 รอบแล้วเสด็จขึ้นพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมพระราชาคณะถวายพระธรรมเทศนากันหนึ่งจบแล้วพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมพระราชาคณะถวายอดิเรกแล้วจึงเสด็จพระราชดำเนินกลับ วันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เป็นวันที่มีความสำคัญเพราะเป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญของพระพุทธศาสนามากถึง3เหตุการณ์คือเป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้เวลา 11:35 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังพระวิหารพระจุฬามณีวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารทรงเททองหล่อพระพุทธรูปหลวงพ่อแจ้งเพื่อเชิญไปประดิษฐานที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติ 50 พระชันษาพระวรราชาธินัดดามาศณศูนย์ปฏิบัติธรรมอรุณธรรมสถานบ้านผู่สองชั้นตำบลบ้านเก่าย่าดีอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นสถานปฏิบัติธรรมในดำริของพระธรรมสิริชัยบุญเลิศโคสโกอดีตเจ้าวาดวัดอรุณราชวราราม จากนั้นเสด็จออกจากพระวิหารพระจุฬามณีไปยังลานประทักษิณทรงเป็นประธานบำเพ็ญพระกุศลนำพุทธศาสนิกชนเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี 2557 โอกาสนี้ทรงนำสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยที่หน้าพระปรางวัดอรุณราชวรารามเพื่อระลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและวันที่ทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของโลกที่ทางวัดได้ร่วมรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามในการบำเพ็ญพระกุศลวันวิสาขบูชาสืบไป ต่อจากนั้นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จขึ้นพระปรางวัดอรุณราชวรารามทรงเป็นประธานพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลพระกริ่งใหญ่วัดแจ้งเพื่อเป็นที่ระลึกและมอบให้แก่ผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมสมทบทุนบูรณะพระอารามหมู่กุฏิสงฆ์คณะ5และสมทบทุนสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมอรุณธรรมสถาน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำพลเสนานรงค์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์
ที่พุทธศาสนิกชนจะได้มาร่วมกิจกรรมสำคัญ
ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี
พระสงฆ์
2557 ณ พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมพร้อมกันนี้ได้นำสวดเจริญพระพุทธมนต์ถวายสังฆทานและนำขบวนพุทธศาสนิกชนเดินเวียนเทียนรอบพระประธานพุทธมณฑลจำนวน 3 รอบ
โดยมีสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์
ทั้งนี้ทางพุทธมณฑลได้จัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาต่างๆอาทิ
เป็นผู้เป็นพิจารณาพระป่าค่ะ ผู้แทนพระองค์
ร่วมถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์พร้อมให้ประชาชนร่วมรับฟังการบรรยายธรรมและสนทนาธรรม นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับวันวิสาขบูชาเพื่อให้พุทธศาสนิกชนรู้จักความเป็นมาอย่างถ่องแท้และสืบต่อประเพณีวันวิสาขบูชาให้คงอยู่สืบไป
รู้เวลาสมเด็จพระองค์
ทั้งนี้กิจกรรมเวียนเทียนที่พุทธมณฑลจะมีไปจนถึงเวลา
เริ่ม 5 ปี
23 นาฬิกา
ส่วนวัน ปรินิพพานของพระพุทธกลางเดือน
สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชประทานพระโอวาทเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปีพุทธศักราช 2557 เพื่อเป็นสิริมงคลแก่พุทธศาสนิกชนและประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า
วันวิสาขบูชา องค์การสหประชาชาติ ได้ประกาศให้เป็น วันสำคัญสากลของโลก เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2542 ที่องค์การสหประชาชาติประกาศเช่นนี้ ก็เพื่อจะยกย่อง เชิดชูพระพุทธศาสนา ซึ่งมีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้น กับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 3 ประการคือ เป็นวันคล้ายวันประสูติ คล้ายวันตรัสรู้ และคล้ายวันเสด็จดับขันธปรินิพพาน ตรงกันในวันเพ็ญวิสาขะ คือเพ็ญเดือน 6 ในราตรีแห่งการเสด็จดับขันธปรินิพพาน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้โปรดประทานคำสอนสุดท้ายที่เรียกว่า ปัจฉิมโอวาทแก่เราทั้งหลายว่า วยธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ซึ่งแปลว่า สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลาย จงยังประโยชน์ให้ถึงพร้อม ด้วยความไม่ประมาทเถิด จากพระพุทธดำรัส นี้ ทรงสอนให้เรา พิจารณาธรรมสองประการคือ 1. ให้พิจารณาตนมิให้มัวเมารุ่มหลงตนเอง เพราะสังขารมิอาจยืนยงยาวนาน ต้องเสื่อมสลายไปตามกฎของธรรมชาติ และ 2. ให้พิจารณางาน คือให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยสติ ไม่ประมาทคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง เนื่องในวันวิสาขบูชา ปีพุทธศักราช 2557 นี้ ขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้น้อมนำปัจฉิมโอวาทมาปฏิบัติ ด้วยความไม่หลงตนเอง มุ่งทำหน้าที่ ด้วยความมีสติ ไม่เบียดเบียนกัน นำพาสังคมให้พ้นจาก ทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ
จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ